ครับคุณอนุชาคุณปวีนานะครับสำหรับสภาพอากาศที่ภูเก็ตในวันนี้ดูเรื่องของฝนแล้วก็คงไม่น่าเป็นห่วงนะครับมีฝนก็จริงแต่ว่าไม่เยอะมากนักแต่ว่าถ้าไปดูภาพรวมในพื้นที่ภาคใต้วันนี้มี เจ็ด จังหวัดที่มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยบางจังหวัดตอนนี้ก็ยังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมกันอยู่เลยครับจังหวัดที่เล่าว่านะครับก็คือที่นราธิวาสครับแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่บางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังสูงกว่าหนึ่งเมตรครับก็ทำให้นายกิติพงษ์อำพันธ์ในอำเภอระแงะนายกเทศมนตรีตำบลตันหยงมัดตำรวจและทหารก็ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและมอบถุงยังชีพรวมทั้งน้ำดื่มให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านบ่อทองตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นครับหลังในพื้นที่นี้ยังมีน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรก็มีประชาชนได้รับผลกระทบสิบสี่ครัวเรือนส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความยากลำบากในการเดินทางไปซื้ออาหารมารับประทาน ส่วนการดูแลผู้ป่วยติดเตียงในอำเภอระแงะบอกว่าทางผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเน้นย้ำให้ดูแลเป็นพิเศษครับก็เลยได้ประสานหน่วยงานท้องถิ่นจัดทำข้อมูลที่เกี่ยวข้องไว้แล้วพร้อมกับเตรียมแผนอพยพไปศูนย์พักพิงหากน้ำท่วมสูงอย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีการอพยพแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าบ้านเรือนประชาชนที่อยู่อาศัยเป็นแบบยกสูงครับอย่างไรก็ตามได้มีการเข้าไปสอบถามถึงความเป็นอยู่แล้วครับ ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ตำบลคอหงส์ลงสู่คลองระบายน้ำที่หกหลังฝนเริ่มหยุดตกครับ แม้ว่าภาพรวมระดับน้ำในหลายพื้นที่จะเริ่มลดลงแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องเร่งระบายน้ำออกจากคูคลองในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพราะเกรงว่าหากจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมอีกก็จะทำให้น้ำเอ่อเข้าท่วมชุมชนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ